สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ชีต้าก็มารีวิวครีมรองพื้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะรีวิวครีมรองพื้นเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ เป็นของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้นะ แต่เป็นแบบ ขนาดทดลองนะคะ รุ่น Candle Glow Soft Luminous Foundation นะคะ สีวานิลา อืม Laura Mercier อ่า มาลองดูแล้วกันนะคะ ว่าจะดีหรือเปล่า ลองเลย เออ ขวดของเขานะคะ ก็จะออกมาแบบ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาบีบดูเลยแล้วกัน อืม สีดูดีนะ เนื้อครีมดูดีค่ะ เนื้อครีม สีก็ โอเค อย่างนี้ สีวานิลา ลงเลย แต่ตัวนี้หอม หอมนิดนึง อ่า เดี๋ยวลงดูก่อนสักครึ่งหน้าแล้วกัน ลงง่ายอีกแล้ว ลงง่ายมากๆ ดูดีเชียว นะ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะคะ ลงง่ายแล้วก็มีความปกปิด อยู่ในระดับหนึ่งนะ ปกปิดได้พอประมาณ อ่า ลงอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ลงง่ายแต่ว่ายังคงทิ้ง คราบของความเป็นน้ำมันอยู่เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้มีปัญหาอะไรนะ เพียงแต่ว่า รู้สึกได้ว่าเราควรจะต้องเติมแป้ง อ่า Highlight shading กันหน่อย ไฮไลท์ไปนะคะ มุมปากนะคะ ร่องแก้มนะคะ ปีนกาเนาะ อ่า ในส่วนของตัว shading นะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มเนาะ เราก็เอามาทำกรอบหน้าเราให้ดูเล็กลง อย่างเช่นหน้าผากนี้ ตัดกรามนี้ แล้วก็เอามาทำดั้งให้เรานะคะ ตรงนี้สีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ลงสีเข้มด้านข้างมันก็จะเป็นการช่วยสร้างมิติให้กับหน้าช่วยสร้างเงาทำให้หน้าดูเล็กลงนะคะมาลงแป้งกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวอายแชโดว์นะคะ พี่ชีต้าก็จะรีวิวตัวนี้นะคะ เป็นของคาเรนนะคะ รุ่น Colorful Jungle Eyeshadow Palette สี่สิบสอง สีเลย Jungle เลยนะคะ ป่ามากๆเลย สีเขียว อืม พาเลตก็ดูเก๋ไก๋มากนะ อันนี้คือยังไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ ใหม่ แกะกล่องเพิ่งมาส่งวันนี้เลยด้วยซ้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกสี ที่จะใช้กันนะคะ เดี๋ยวพี่ชีต้าก็ จะแต่งออกโทน น้ำตาลส้มๆนิดนึงนะคะ ก็ จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีแรกนะคะ ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสีนี้นะคะ เป็นสีที่สองนะคะ แล้วก็จบด้วยสีนี้นะคะ ก็คือใช้ช่องนี้เนาะ โอเค เริ่ม ของเขาเนี่ยจะมีตัวส่วนที่เป็นสีฝุ่นด้วย แล้วก็ส่วนที่เป็นสี เหมือนดินน้ำมันอะอ่ะ โอเค ลงรองพื้นที่ตาเลย เขาก็จะเป็น ทองแบบ วาววาวแบบบางๆนะ มีความเรืองแสงอยู่เบาๆ แล้วก็มาต่อสีสีทอง นี่ ตัวนี้นะคะก็จะมีความเป็นน้ำมันน้ำมันเห็นไหมพอกดลงไปแล้วมันจะมีรอยบุ๋ม อ่า แล้วก็มาจบด้วยสีนี้นะคะ สีออกน้ำตาลเนาะ ก็จะเป็น ออกดินน้ำมันเหมือนกันเห็นไหมคะ เป็นรอยบุ๋มๆนิดนึง สีออกมานะ มันจะเป็นน้ำตาลแต่ออกทองแดง น้ำตาลทองแดง เป็นสีที่สวยดีอ่ะ เออ เดี๋ยวเอาตัว พู่กันเล็กนะคะ ไลท์นิดนึง อย่างนี้นะคะ อ่ะ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ หรือว่าเราอาจจะใส่สี ตัวนี้เข้าไปอีกนิดหนึ่ง ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีความวาวๆขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อืม ก็มาต่อกันที่สีลิปสติก ตัวนี้ แล้วเราก็เพิ่ม เอ่อ ปากก็จะเป็นสีส้มแล้วใช่ปะ เราก็ทา ตัว ตัวสีทองเนี้ยค่ะ นี่ แต้มลงไปเห็นไหม เบาๆเนาะ มันก็จะได้ลิปสติกสีใหม่ ที่มีความเก๋ขึ้นนิดนึง ก็คือจะมีแบบว่า ความเป็นประกายสีทองเบาๆเห็นไหม อืม ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มความเก๋การแต่งหน้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเค มา เขียนกรีดอายไลเนอร์กัน โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ชีต้ารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นครีมรองพื้นนะคะ ของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้สีวานิลานะคะ รุ่น Candle Glow Soft Luminous Foundation นะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ง่ายเหมือนกันนะคะ ใช้ง่ายใช้ดีนะคะ สนใจก็ไปซื้อกันที่เคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อยากจะให้รีวิวอะไรก็บอกนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ